ที่ REVOMED เราใส่ใจแม้กระทั่งเปลือกแคปซูลดีที่สุดของโลก หลายคนกังวลเกี่ยวกับการทานอาหารเสริม และทานอาหารเสริมในรูปแบบแคปซูลเป็นปริมาณมากๆ จะเป็นอะไรไหม ใครที่กังวลหรือสงสัยอยู่มาฟังกันค่ะ แคปซูลส่วนใหญ่ทำมาจากเจลาตินทั้งสีและน้ำ มีทั้งแบบเปลือกแข็งและเปลือกนิ่ม แคปซูลที่มีความปลอดภัยต้องมีอย.และก็ผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน นอกจากความปลอดภัยแล้ว ประสิทธิภาพของแคปซูลเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แคปซูลที่มีคุณภาพสูงต้องมีคุณสมบัติตามนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ใน process ของการผลิตต้องไม่มีวัตถุกันเสียเจือปน ข้อ 2 ไม่มีการฆ่าเชื้อโดยการฉายรังสีเอทิลีนออกไซด์ซึ่งสารนี้อันตรายมากๆ เพราะเป็นสารที่ทำให้ก่อมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ลูคีเมีย มะเร็งกระเพาะอาหาร และรวมไปถึงมะเร็งเต้านมค่ะ ข้อที่ 3 ต้องผ่านกระบวนการผลิตของแคปซูล มาตรฐานระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 ISO 22000 Halal Allergen Free และ Stat Free ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างมาตรฐานระดับสากลที่โรงงานผลิตแคปซูลต้องมี ข้อที่ 4 ค่ะ ผ่านการตรวจสอบระดับสูง และต้องมีผลการทดสอบ COA หรือ Certificate of Analysis ที่จะทำให้ทุกคนมั่นใจในสเปคของแคปซูลนั้น แต่คนส่วนใหญ่มักตกม้าตายข้อสุดท้าย 5 ค่ะ คือการเลือกแคปซูลให้เหมาะกับสารที่จะใช้ สารข้างในเนี่ยเป็นวีแกน แต่ใช้เปลือกแคปซูลที่มาจากสัตว์ ตรงนี้ก็คือพิษต้องใช้แคปซูลที่ปราศจากส่วนผสมจากสัตว์ หรือเป็นวีแกนเหมือนกัน ถึงจะสามารถเคลมวีแกนได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญและหลายๆคนคงไม่ทราบ นั่นก็คือสูตรที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวเปลือกแคปซูลต้องป้องกันการออกซิเดชันเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซีหรือว่าสมุนไพรสรุปนะคะ แคปซูลมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเปลือกแข็ง เปลือกนิ่มแบบ softgel เพราะฉะนั้นการเลือกใช้จึงสำคัญมากๆ ที่ REVOMED เราใส่ใจแม้กระทั่งเปลือกแคปซูลดีที่สุดของโลก นั่นก็คือ Lonza ซึ่งเป็นมาตรฐานของยุโรปที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจปลอดภัยทุกการรับประทาน ที่สำคัญตอบโจทย์ทุกสูตรของดีไม่ต้องคิดเยอะ ที่ REVOMED เราให้คำปรึกษาฟรีตั้งแต่เริ่มคิดสูตรพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมกับให้คำปรึกษาทางด้านการตลาดค่ะ